มาเชิญมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็พ่อครัวมาตักข้าวไม่ต้องเยอะครับ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวซ้ำได้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เจ้าของเพื่อนที่อยู่พิษณุโลกนะครับ บริการทุกอย่างเลยครับเสียอย่างเดียวไม่มีนวดนะครับ ไม่พาไปนวดนะเมื่อยเมื่อยนี่ครับแม่แม่ครัวมานะครับ แม่ครัวแห่งเมืองพิษณุโลกนะครับ
มีช้อนกลางไหมยัง
ดูสิครับ โอ้โหทำอาหารเพียบเลยเพียบเลย เดี๋ยว ข้าพเจ้าก็จะกินให้หมดเลยนะครับ ไม่ให้เหลือให้ใครนะครับ นี่ครับ โอ้
เอา
ดูนะครับ
แม่ชามข้าว แม่ป๊อปคอร์นอันนั้นหมดไปแล้วเหรอ
ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ กินได้
อ้อมาถามหาอยู่อ่ะแม่บอกเอ้า
กินได้หลายคนอร่อยนะจ๊ะ เชิญเลยครับ
ป๊อปคอร์นนั้นหมดแล้วยังป้าบอกโอ้
แม่ครัวแม่ครัวเชิญแล้วครับ
มันเหลืออะไรบ้างไม่รู้
นี่ครับแม่ครัวที่ทำอาหารนะครับ
มากินปลาหนึ่งลูก
ครับอ่ากินได้หลายคนอร่อย
ลองชิมนี่มันเค็มไหม
เรา
มันจะเค็มไปหน่อย
นะครับ
ไม่ได้ลูกอะ
ครับนี่ครับปลาทับทิมนึ่งนะครับปลาร้าทรงเครื่อง
เอาหม้อมาตรงนี้สิพ่อเอ้ยมาตักตรงนี้เอาเดี๋ยวเอาหม้อเล็กมา
ไม่เค็มเราพอดีแหละ
ชูชีปลาสวายนะครับ แล้วก็ราบนะครับ ราบ
พอดีอะพี่รัก
ราบราบนะครับ
ช้อนกลางเดี๋ยวช้อนกลาง
อ้าวช้อนกลาง
เออช้อนกลางไปแล้วก็แล้วหมดแล้วเอาไอ้
ช้อนกลางช้อนกลางเดี๋ยวติดโควิด
ถ้วยข้าวลูกหน่อย
อ่าเพื่อนผมนะครับนี่ เลี้ยงทุกอย่าง
ไหนช้อนกลางอยู่ไหน
กินพร้อมกัน
มากินพร้อมกัน
เค็มไหมหนู
จะมัน
พอดี
กินพร้อมกันแล้วจะอร่อยกินไปแย่งกันไปช้อนชนกันมั่งอะไรมั่งอร่อยนะครับ
พี่ว่ามัน เค็มไปหน่อยไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็มแน่นะอืมเอาลองปลาร้าที่เป็นไงบ้าง
รับรองอร่อยแน่ๆนะครับ
เอ๋มา ข้าวก็ข้าวมาลูก
อ้าวมาเร็วๆจะได้อร่อย
ปลาร้าก็อร่อยหุงข้าวอีกหม้อกลัวหลานไม่พอกิน หม้อเล็ก
นะครับ เดี๋ยวมันจะหยุดแค่นี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวขอชิมดู
นี่ครับแม่บ้านจังหวัดพิษณุโลกทำกับข้าวอร่อยทุกอย่างนะครับ